พี่ยาขา
ขาคนสวย
ลูกค้าอยากได้ไฟข้าวหลาม แต่ที่เต็นท์เรามีแต่ตัวเตี้ย แต่ลูกค้าอยากได้ตัวสูงค่ะ
ตัวเตี้ย อ๋อลูกค้าอยากได้ตัวสูง
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่มีเข้ามาใหม่ไหม
มีเข้ามาใหม่พอดีเลย All New ไฟเออไม่ใช่ไม่ใช่ All New ไฟข้าวหลามตัวสูงเพิ่งขับมาเมื่อเช้าเลยมาแนะนำให้ดู
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้นะครับไฟข้าวหลามปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด
ค่ะ
เป็นตัวไทเทเนียมซูเปอร์ไทเทเนียมตัวไฟข้าวหลามมันจะมีรุ่นย่อยด้วย
มีกี่รุ่นคะ
มี Gold Series อ่าแล้วก็มี Super Platinum แล้วก็ตัวนี้เป็น Super Titanium ฝาครอบเครื่องจะเป็นสีบรอนซ์นะครับพี่น้อง
มีสามรุ่น มีสามรุ่น
อ่าสามตัวไหม อ่าสามตัวตรง
ค่ะ
อ่าตรงไหม
ตรง
อ่าสามตัวตรงนะครับผมอ่าซื้อไหม
<laughs> ไม่ซื้อค่ะ
อ่าเล่นไหม
ไม่เล่นค่ะ
เออดีแล้วดีแล้วอย่าไปหาเล่นยางเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นยาง Bridgestone แล้วก็แม็กเป็นของแม็กอ่าอีซูซุตัว All New นะ
ค่ะ ของอีซูซุเลย
หล่อๆเลยด้านในก็หุ้มเบาะหนังให้เรียบร้อยนะ
สวยๆ
ตัวเนี้ยเรียกว่าสภาพหนึ่งในร้อยรถสวยนะครับบางเดิมไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำเลยหุ้มเบาะหนังให้ฮะ
หุ้มเบาะ หุ้มเบาะของ ดีแม็ก หุ้มเบาะของ ดีแม็กเลย
อ่าตัวหุ้ม ดีแม็ก โดยตรงเลยนะครับผม liner ดูไงเป็นไงสวยงามไม่มีเจาะใช่ไหม
ไม่มีเจาะค่ะ
อ่ากระบะ liner สวยงามไม่มีเจาะเป็น
เดิมๆ
ดีแม็ก Spec Cab นะนี่ตัวซูเปอร์
ซูเปอร์ไทเทเนียม
ไทเทเนียมนะครับผมรถสวยเดิมๆเลยนะคันนี้ดาวเท่าไหร่น้องไนท์
ดาวเท่าไหร่คะ
ไม่ให้ดาว
โอ้ไม่ให้ดาวเหรอ
อ่ามีค่าสินสอดคันนี้มีค่าสินสอดไม่ต้องดาว
สินสอดเท่าไหร่คะ
อ่า สินสอดหมายถึงหนูว่าเท่าไหร่สินสอดหนูว่าเท่าไหร่ ปิดหู
เซ็ง
อ่าเซ็งอะไรเซ็งเซ็งเรื่องเมื่อวานยังไม่จบอีกเหรอฮะ
<laughs>
เซ็งเรื่องเมื่อวานจบหรือยัง
จบไม่จบค่ะ
ไม่จบนะเดี๋ยวพี่จะไปจัดการให้เลขไมล์เท่าไหร่
เลข เลขไม่แสนหก
แสนหกนะครับผมอ่าไปเหยียบคงเหยียบคลัตช์ทดสอบให้ลูกค้าดูดิ
หนูขับไม่เป็นนะ
ทำเป็นหรือเปล่าเหยียบคลัตช์สิไปใส่เกียร์ เหยียบคลัตช์
ก็เหยียบ
อ่าเหยียบลึกๆ เหยียบลึกเหยียบง่ายไหม
ง่ายค่ะ
อ่านี่แหละครับเป็นเป็นรถบ้านเดิมๆเหมาะกับการเอาไปเข้าไร่เข้าสวนรถคลัตช์เดิมอ่าคลัตช์เดิมเกียร์เดิมไม่ใช่คลัตช์ทองแดงคลัตช์ซิ่งถ้าไปใส่คลัตช์ทองแดงคลัตช์ซิ่งเนี่ยรถรถอย่างเงี้ยคนแก่เขานิยมเอาไปใช้หรืออ่าวัยรุ่นยุคเก้าสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยซื้อนิยมไปใช้เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าไปขับตามบ้านนะการที่เราเอาคลัตช์แต่งคลัตช์ซิ่งไปให้เขาอ่ะสมมุติว่าที่บ้านมีคนแก่อายุเจ็ดสิบอ่ะยายไปขี่ไปติดไฟแดงอยู่อ่ะแล้วเวลายายใส่คลัตช์อ่ะไม่พุ่งเติดไปตำรถข้างหน้าตายเหรอฮะใช่ไหมอันนี้แหละดีเหมาะครับพี่น้องจ๋าเป็นคลัตช์เดิมคลัตช์ดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นๆแอร์ฉ่ำๆไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องเป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยปี
ค่ะ
สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับพี่น้องจ๋ามาดูห้องเครื่องนี่ อ่า นี่ห้องเครื่องสีบอลด้วยเห็นไหม นี่ฝาครอบเครื่องสีบอลนะครับเพจเดิมนะน็อตร่องแก้มเดิมหมดนะครับผมนี่แก้มเดิมสติกเกอร์เดิมฝากระโปรงยังไม่มีรอยถอดเลยชักก้านน้ำมัน อืม ควันไม่มีพุ่งมีไอนิดเดียวอีซูซูจะเป็นปกติอยู่แล้วจะมีไอตลอดนะครับพี่น้องแม้กระทั่งตัวใหม่อย่าง MU-X ของเสี่ยยะยังมีเลยนะครับอันนี้แอร์นะครับน้ำแอร์นี่อย่างเย็น อ่าน้ำแอร์อย่างเย็นเลยเครื่องดีเกียร์ดีนะครับน้ำไม่ดันนะมาดูฝั่งนี้
ค่ะ
จะไปเปิดตรงนั้นก็ไม่ได้ เพราะมันร้อนๆเราเปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไร
มันจะพุ่งค่ะ
มันจะพุ่งหม้อน้ำจะพุ่งใส่หน้าเดี๋ยวหน้าจะไหม้นะครับมาแกะดูตรงนี้ไล่สายน้ำนี่ หม้อน้ำสายมันไล่มานี่แล้วก็มาแกะดู ถามอะไร นี่ น้ำไม่พดนะน้องไนท์ดูน้ำพดไหม
หนูตกใจอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อะไรตกใจอะไร
ก็เสียงมันตีเลยอะ
อ๋อน้ำไม่พดใช่ไหมเห็นไหม
น้ำอะไรคะ
น้ำไม่พดไม่เดือดป๊บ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 ใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะ
อ่านี่น้ำนิ่งเลย นิ่งๆเลยเอามือกล้องดูหน่อย
น้ำนิ่งไหลลึก
อ่านิ่งๆอย่างนี้แสดงว่าน้ำไม่ดันนะครับพี่น้องจ๋า
แดวมันแดวจำจิตน้ำนิ่งลึก
สวยเลยนี่แหละวิธีการดูรถง่ายๆนะครับค่าตัวครับค่าสินสอดคันนี้ขายแพงหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งได้รถตัวสูงสองรถสภาพหนึ่งในร้อยสวยเลยน็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับหรือลองมาดูรถก่อนมาต่อรองราคาได้นะครับเปิดราคาที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครชอบใครถูกใจติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ฝากช่องติดต่อช่องช่องช่องใหม่ของน้องไนท์ด้วยนะครับ ฝากช่องตัวเองหน่อย
ลงในรถสวยค่ะ
น้องไนท์รถสวยนะครับผมก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับมื้อนี้เสี่ยยะกับน้องไนท์ไปก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ